วัดบางหัวเสือ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อประมาณ พ.ศ. 2300 ตรงกับสมัยอยุธยาตอนปลาย ถึงปัจจุบันนี้อายุรวมได้ 264 ปี ชื่อเดิมคือวัดบางศีรษะเสือ ในสมัยรัชกาลที่ 4 โปรดให้มีการสังคายนาปรับเปลี่ยนชื่อวัดให้เหมาะสม จึงเปลี่ยนมาเป็นวัดบางหัวเสือ ที่ตั้งติดแม่น้ำเจ้าพระยา และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาประมาณ พ.ศ. 2400 พระอุโบสถสร้างครั้งแรกราว พ.ศ. 2410 บูรณะครั้งปัจจุบันเป็นอุโบสถสองชั้น มีการประดับประดาด้วยเซรามิกทั้งหลัง งานวิจิตรศิลป์ภายในอุโบสถ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบปูนปั้นสามมิติ แสดงพุทธประวัติตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน นับเป็นอุโบสถแห่งเดียวในประเทศไทยที่สร้างจิตรกรรมฝาผนังเป็นแบบปูนปั้นสามมิติ พระพุทธรูปในอุโบสถที่สำคัญทั้งสามองค์ เป็นศิลปะสุโขทัย สร้างในสมัยรัชกาลที่ 2 ราว พ.ศ. 2370 รวมทั้งหอไตรกลางน้ำ ก็สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ด้วยเช่นกัน วันเสาร์อาทิตย์มีตลาดริมน้ำให้เลือกซื้อสินค้าจากชุมชน